ขบวน สี่สิบ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีโพธารามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ ก็มาก่อนเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะวิ่งเวลาใหม่ก็จะมาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านะครับ ซึ่งมาตอนเย็นเลยนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ อาจจะผมไม่แน่ใจนะ อาจจะวิ่งเวลาใหม่วันที่สิบหกก็ได้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะออกต้นทางเวลาใหม่นะครับ สิบห้าธันวาคมนะครับ น่าจะออกต้นทางเวลาใหม่ วันที่สิบหกก็น่าจะวิ่งมาตอน สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านะครับ อันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นะครับ อันนี้มาตามเวลาเลยนะครับ มาแล้ว ผล วิ่งมาจากทางคู่นะครับ เลยทำเวลาดีมาเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างทางคู่ที่โพรามนะครับ ตอนนี้วางรางมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ สี่สิบ ขอไปที่ แสงมันเข้านะครับ ตรงนั้นแสงไฟ มาแล้วครับ ขอให้กล้องสั่นสักนิดนึงนะ กล้องเบลอนะครับ มาแล้ว สี่สิบ นะครับ หก สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ มาตามเวลานะครับ เอาสามหกแล้วนะครับ ช้าหนึ่งแล้ว สิบแปดนาฬิกาสามหกนะครับ มาแบบช้าๆเลยครับ เอามาล่าช้า มาแบบช้าเลยครับ สามตู้นะครับ สปรินเตอร์นะครับ อืม สองห่วงครับ โอ้ อ่า รับห่วงนะครับ ไปแล้ว พบกันใหม่ครับ